สวัสดีพี่สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เอาแนวทางการเลี่ยมทรงเสมาแบบปิดห่วงมาให้ชมนะครับ ก็หลังจากที่เอาพระเข้านะครับ ก็ เปิดปลั๊กอินของเราขึ้นมานะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน2 ที่เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ โอเคครับ หลังจากเตรียมปลั๊กอินเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเปิด ใช้เป็นวิธีการ draft เอานะครับ ก็เปิดฟังก์ชันตัวปากกาขึ้นมานะครับ แล้วก็จิ้มไปตรงกลางนะครับ ตรงใต้ห่วงนะ ใต้ห่วงเราจะ draft เปิด draft ปิดห่วงนะครับ เดี๋ยวผมซูมลงไปให้ดูนะครับ ก็วิธีการ draft เราก็จะจิ้มตามรอยหยักนั่นแหละนะครับ draft ง่ายๆเลย draft ฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามีฟังก์ชันพลิกด้านซ้ายไปขวาอยู่นะครับพลิกด้านขวาไปซ้ายก็มีนะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านถนัดไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ หลังจากเรา draft เสร็จแล้วนะครับ ก็เคลียร์เมาส์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดที่ Sharp Tool นะครับ ที่เป็นเมาส์อันที่2นะ กด Sharp Tool เสร็จแล้วให้มาจิ้มที่เส้นเลยนะครับ คลิกขวาที่เส้นแล้วกด To Curve นะครับ จากคลิปแรกที่ผมเคยอธิบายไปสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็คลิกที่เส้นได้เลยนะครับ แล้วก็จับเส้นยกไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ดัดเส้นให้มันเข้าตามรูปทรงของพระนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ ก็ในส่วนของผมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับพอดีเมาส์อยู่ด้านล่างด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องผมอยู่ด้านล่างนะครับ มันเลยทำให้ผม <laughs> ขยับเมาส์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับอ่ะเราก็ดึงเส้นเข้าให้มันตามรูปทรงพระไปเลยนะครับ กด to curve แล้วก็ดึงจับตรงกลางได้เลยนะฮะ ไอในส่วนลูกศรเราค่อยมายกเอาในบางส่วนบางจุดนะครับนะฮะใช้บางจุดนะครับ โอเคละเราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ดึงเส้นด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องใช้ลูกศรนะครับ อาจจะไม่ได้จับที่กลางเส้นนะครับ หลังจากเรา draft เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เคลียร์เมาส์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาเมาส์จิ้มที่เส้นด้านที่เรา draft ฝั่งเดียวเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกดที่ตัวปลั๊กอินของเรานะครับ กับเส้นขวาไปซ้ายนะครับ ซึ่งมันจะรวมให้เราเรียบร้อยนะครับ เรามีหน้าที่แค่ join node นะครับ อ่ะกดได้เลยนะครับอ่ะกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะรวมให้เราเรียบร้อย weld ให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่กด Sharp Tool มาแล้วก็กด Join Node ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเราไล่ประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด เราจะใส่ขนาดขององค์พระให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใส่ขนาด ความสูงความกว้างให้เรียบร้อยนะฮะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดปลั๊กอินของเราเลยที่เป็นขนาด 4 มิลนะครับ งานหน้ากากนะ เดี๋ยวผมเปิดหน้ากากเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาพามา ตัดเขาเรียกอะไรนะ รวมเส้นตรงปลายห่วงนะครับ วิธีการ draft มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันต้อง draft ตัวปิดห่วงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ กดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากมาประมาณหนึ่งนะครับ เอาประมาณนี้แหละ เล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ส่วนรูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรูห่วงของพระสมัยใหม่เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก4มิลนะครับเราก็ปรับขนาด4มิลไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงห่วงลงมาเอาไว้เหนือขอบสีแดงนะครับ ขอบสีแดงคือขอบแกนนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยมาคั่นกลางระหว่างขอบแดงกับขอบวงกลมนะครับ จะเห็น 3 เส้นเนาะทีนี้เราก็จะหดให้มันได้ประมาณหนึ่งให้มันได้เท่าคอห่วงนะครับ ทีนี้เราก็จะกด 3 เส้นนะครับ เดี๋ยวผมปรับขนาดให้มันเล็กลงนิดนึงเส้นมันใหญ่ไปนะครับทีนี้เราจะหลังจากเราได้3สี่เหลี่ยมที่เป็นคอห่วงแล้วก็เป็นวงกลมที่เป็นห่วงแล้วนะครับเราก็จัดกลางแนวตั้งอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวลบรูปทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ลากคุมนะฮะจัดกลางแนวตั้งโดยปลั๊กอินของเรานะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะซูมลงไปนะครับ ให้จับกด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็จับที่ห่วงนะครับ แล้วก็จับที่ตัวเส้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงนะครับ แล้วก็กด weld นะครับ อันนี้ผมจับไม่โดนเส้นแดงนะ ถ้าจับโดนมันก็จะเป็นห่วงเลยอ่ะเดี๋ยวผมจับเส้นแดงแป๊บหนึ่งนี่มันก็จะได้ห่วงแบบนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นตัวแกนพระที่รัดพระนะครับ จับองค์พระก็ประมาณนี้วิธีการ draft ในส่วนของปิดห่วงนะครับ ทีนี้เราเรียบร้อยละเตรียมเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ เอา symbol ขึ้นมานะครับ เปิด symbol ขึ้นมานะครับเพื่อใส่ซุ้มแล้วก็ใส่บัวนะครับเตรียมเรื่องของหน้ากากละทีนี้นะครับ ก็เลือกเอาลายที่เราต้องการออกมานะครับ กด remove object เข้าไปนะครับ เรามาวางเทียบก่อนนะครับ วางเทียบเนาะวางเทียบที่ตรงองค์นะครับ แล้วก็ปรับให้มันไม่ได้สูงเกินไป ไม่ได้กว้างเกินไป ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ จัดกลางแนวตั้งอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับว่ามันอยู่center กึ่งกลางกันนะครับ เอาละทีนี้เรากดแยก ungroup 2ครั้ง เพื่อแยกไอตัวลายกับไอตัวห่วงออกจากกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการขยับให้มันได้สัดส่วนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำการรวมนะครับ รวมหน้ากากนะครับ ก็โดยการจิ้มที่จั่วนะครับเดี๋ยวผมจัดการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็จัดกลางแนวตั้งได้เรื่อยๆนะครับ พยายามเช็ค center ของเราตลอดเวลาเนาะแล้วทีนี้เราก็จะจับที่ตัวบัวตัวซุ้มนะครับ แล้วก็ขอบหน้ากากนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชัน weld นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ Copy เส้นหน้ากากไว้1เส้นนะครับ เพื่อไว้ทำห่วงตอนหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เส้นหน้ากากแล้ว <coughs> นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเอา มีดนะฟังก์ชันมีดมาตัดนะครับ ตีไม้บรรทัดลงมาก่อนนะครับ คั่นไว้เนาะแล้วก็ตัดชึบ เพื่อแบ่งมุมซ้ายมุมขวานะครับ ส่วนตรงกลางเนี้ยไม่ต้องไปตัดมันหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีห่วงค้ำอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรากด Break to Curve ที่ปลั๊กอินของเราเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเส้นมันก็จะแยกออกจากกันเห็นไหมครับ แยกแล้ว เนาะ โอเค ทีนี้เราก็เอาลายเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็จับลายให้มันอยู่สักกึ่งกลางของเรานะครับ ไม่ได้ใหญ่จนไปทับเส้น ตัวตัดของเลเซอร์นะครับ จัดให้มันได้สัดส่วนตามที่เราต้องการนะครับ ขยายขึ้นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตรงเส้นตรงนี้ที่เราตัดไว้เราก็จะมาใส่ตัวลายบัตรนะครับ เปิดฟังก์ชันลายบัตรขึ้นมานะครับ เป็น Artist Media นะครับ แล้วก็ลายบัตรที่เราเซฟไว้ เขาเรียกว่า Artist Media นะครับ เพื่อมันเป็นการที่ใส่ลายให้มันวิ่งตามเส้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใช้เวลาเลือกลายแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า มันก็มีบางลายที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็ เอาที่ที่เราชอบนั่นแหละนะครับ เราก็เลือกใส่เข้าไปนะครับ หรือลายตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเขา request มาเนาะ อ่ะทีนี้ ผมก็จะขยับนิดนึงเนาะเพราะว่าลายมันซ้อนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตัดบ่ามัน สูงเกินไปเนาะ บางทีอาจจะตัดบ่าให้มัน ห่างจากตัวซุ้มเรานิดนึงนะครับทีนี้เราก็จะเอาบัวมาใส่นะครับ เลือกบัวที่เรามีนะครับ ก็ ผมขอใช้บัวนี้แล้วกันนะครับแล้วกด remove object เลยนะครับ แล้วก็กดปิด ตัว fill นะครับ สีที่มันเติมอยู่ด้านในที่ผมเปิดไว้เพื่อที่จะให้มันเห็นด้านในชัดเจนเนาะ ก็ปิดนะครับ แล้วก็เอามาวาง ลากคุมจัดกลางแนวตั้งได้เลยนะครับ ที่ปลั๊กอินของเรา จัดได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ทีนี้ก็ขยายออกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ungroup 2ครั้งเพื่อแยกตัวรูห่วงนะครับ กับรูบัวออกจากกันนะครับ หลังจากเราแยกแล้วเราก็ดูที่เช็คที่รูห่วงนะครับ ว่าใช้ 2.5 หรือ 2.8 แล้วแต่เรานะ ส่วนใหญ่จะใช้ไม่เกินนี้นะครับ หลังจากเราเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่หน้ากากนะครับ แล้วก็กดที่เส้น หูบัวนะครับ แล้วกดฟังก์ชันเวลรวม หูบัวเปิด บวกเปิดแกนนะครับ3มิลทีนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตีสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างเป็นตัวบล็อกเอามาวางด้านในนะครับ เราก็ดึงให้มัน สูง ให้มันพ้นในตัวแกนหน้ากากของเราแกนงานของเรา ถ้าในกรณีที่ใคร ต้องการให้มุมมัน ไม่ได้เป็นมุมฉากใช่ไหมเราก็กด Sharp Tool นั่นแหละแล้วก็มากด Shift ค้างไว้แล้วก็กดเลื่อนนะครับ ตรงหัวมุมมันก็จะเป็นแบบมนๆนะครับทีนี้เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาที่จะเป็นรูลมนะครับรูลมเราจะใช้อยู่ประมาณสัก 3.5 มิลนะครับ ก็เอาวางเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็กด Copy ที่ฟังก์ชันของเรานะครับแล้วก็ลากขึ้นไปด้านบน รู center เราจะใช้อยู่ประมาณสัก2มิลนะครับอันนี้คือแนวทางนะของใครจะใช้เล็กใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ประมาณ2มิลนะครับ ก๊อปกดที่ฟังก์ชันของเรา Copy ด้านบนลากลงมาด้านล่างนะครับโอเคทีนี้เราจะลากคุมแล้วก็จัดกลางแนวตั้งนะครับเพื่อให้มันได้ center ตลอดเวลาพยายามเช็คจัดกลางแนวตั้งตลอดเวลานะครับเพราะเรามีปลั๊กอินอยู่นะครับไม่ต้องกลัว นะครับปลั๊กอินตรงนี้เรากดได้ตลอดนะครับทีนี้เสร็จแล้วนะครับในกรณีที่ใครจะแยกก็แยก นะครับหรือใครจะไม่แยกก็ได้นะครับ แยก Copy ออกมา4เซตอย่างนี้เพื่อการแบ่งหน้ากากแกนบล็อก ตัวตัดจบงานนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูเนาะแต่สำหรับมือเก่าเนี่ยคนที่เขาทำเก่งๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องแยกนะเขา draft เส้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาส่งเข้าตัดได้เลยนะครับแล้วเขาไป ไล่ลบทีละเส้นเอานะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญนะครับยังไม่มี ไม่เก่งเรื่องเส้นเท่าไหร่นะครับก็ อาจจะต้องแบ่งเส้นนะครับให้เป็นชุดเป็นชุดนะครับชุดหน้ากากชุดหนึ่งชุดแกนชุดหนึ่งนะครับชุดบล็อกชุดหนึ่งแล้วก็ ชุดขอบตัดจบงานชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้สั่งตัดทีละชุด นะครับอันนี้เดี๋ยวผมแบ่งให้ดู ก็ไล่ลบไปนะครับใครจะเอาเซตไหนเป็นอะไรก็แล้วแต่เลย เดี๋ยวของผมก็ไล่ลบประมาณนี้แหละนะครับก็ไล่ไปอันนี้จะเป็นตัวบล็อกนะครับผมก็จะลบเส้น สีอื่นๆออกนะครับเหลือเส้นสีเขียวกับเส้นสีฟ้าไว้นะครับบล็อกตัวเมียและบล็อกตัวผู้ นะครับแล้วก็รู center รูลมนะครับในส่วนของตรงนี้ผมก็จะลบเป็น งานหน้ากากนะครับเป็นชุดหน้ากากนะครับ ในส่วนของหน้ากากเนี่ยผมจะลบเส้นสีฟ้าแล้วก็ลบเส้นสีเขียวสีแดงแล้วก็ด้านนอกนะครับเหลือเส้นสีดำไว้นะครับ เอาละทีนี้ก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ ตัดจบชิ้นงานนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่มีปลั๊กอินอยากทำงานง่ายๆนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับแล้วก็ เรื่องการดับเส้นการอะไรต่างๆเดี๋ยวผมลงให้เป็นแนวทางไว้นะครับลองมาดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองนะครับ ทุกคนมีรูปแบบในการใช้งานของตัวเองนะครับ เนาะก็ไม่จำเป็นต้องยึดในแบบที่ผมสอนนะครับแต่ เอาใช้เป็นแนวทางได้นะครับนี่ปลั๊กอินของเรานะครับเสร็จแล้วเราก็กดปิดไปได้เลยนะครับแล้วเราก็ ส่งชิ้นงานไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับสำหรับมือใหม่นะ เนาะใครที่เก่งอยู่แล้วก็จะเข้าใจอยู่ว่าเส้นไหนคือเส้นอะไรนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือหน้ากากนะครับก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ ใครที่สนใจปลั๊กอินนะครับ ก็ติดต่อได้เลย เพราะว่าปลั๊กอินของเราก็มี 2 เวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนเนี่ยจะเป็นลูกค้าชาวไต้หวันแล้วก็ชาวมาเลนะครับ ที่เขา request มาที่อยากได้เป็นภาษาจีนนะครับ ผมก็ ให้เจ้าตัวเขานั่นแหละ แปลมานะครับ แล้วก็ผมก็ เอามาใส่ให้นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันถูก 100% เนาะเขาได้ไปเขาก็ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ เขาก็ส่งมาบอกว่ามัน สะดวกสบายสำหรับเขานะครับ ก็ดีใจที่ ทุกคนได้ ใช้งานที่มันทำงานง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับที่ lukjang laser นะครับ ติดต่อได้ที่เฟซหรือ LINE ผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ